กราบสวัสดีสมาชิกมวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีสมาชิกมวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนะกับการ วิเคราะห์วิจารณ์นะครับ มวยเด็ดนะครับนะมวยรักมวยชอบมวยน่าลงทุนเล่นน่าลงทุนเชียร์ นะครับสำหรับวันนี้ก็ ตรงกับวันพฤหัสนะครับนะพฤหัสบดีที่ 23 มีนา 66 นะครับ ก็มีมวย 2 รอบ รอบแรกถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You รอบที่ 2 ก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 นะครับนะรอบแรกก็เริ่ม ทุ่ม1 1 6 6โมงนะ6โมงพอดี รอบ 2 นี่เริ่ม2ทุ่มครึ่งนะครับผม ก็ผมส่องกล้องมองเกมนะครับ ก็ไว้ให้สมาชิก ทาง YouTube ได้ลงทุนได้ลงเชียร์กันทุกท่านเลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไป วิเคราะห์วิจารณ์กันก็อย่าลืมนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม นะครับนะ VIP นะครับมีมวยเด็ดให้เล่นทุกวันนะครับนะก็ในกลุ่มนั้นก็มีมวยเป็นแนวทางในการต่อสู้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มฟังราคา แบบเรียลไทม์เลยแบบวิต่อวินะครับ โดยผมมวยหูนนท์เมืองเพชรเป็นคนพากย์เอง ก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาที่แอดนะใส่แอดนำหน้านะครับ ID Line นะครับแอดไลน์มาที่ช่องทาง ID แอดนำหน้านะมีตัวแอดนำหน้า NONMP55 นะครับเข้ามาแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับนะบอกว่านนท์เมืองเพชรนะครับพี่นนท์เมืองเพชรแนะนำมานะครับก็เข้าไปแล้วก็มีแอดมินคอยบอกคอยแนะนำนะครับคอยบอกคอยแนะนำนะครับ ก็ใครจะเอาต้องการแบบไหนจะเข้ากลุ่ม VIP หรือจะฟังราคานะครับนะแล้วก็หลายหลายรูปแบบนะครับ มีหลายรูปแบบก็ลองเข้าไปสอบถามกันดู ส่วนช่องทางอีกช่องทางหนึ่งมวยหูนะ ตัวช่วยมวยตู้นะครับ ผมพากย์เองนะครับรายเดือนรายสัปดาห์รายวันนะครับนะรายเสียงนะครับ มีครบวงจร 0943968102 นะครับ 0943968102 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปติดตามกันเข้าไป ดูเข้าไปเชียร์เข้าไปลุ้นกันนะครับ เข้าไปเชียร์เข้าไปลุ้นกันสำหรับสมาชิกที่สนใจนะครับผม เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า แนวทางเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับสำหรับสมาชิก FC ที่ติดตามนะครับผม ก็ ส่องกล้องมองเกมมาไปนะครับ ที่คู่แรกนะครับนะ ที่คู่แรกนะครับ กับคู่4นะครับ2ตัวนะครับ ฝากไว้2ตัวนะครับ คู่แรกแล้วก็คู่4นะครับ เลทเปิดคู่แรกสายเลือด19แพรวแล้วก็คู่อีกคู่หนึ่งก็แพรวพราว54นะเดี๋ยวเรามาดูทรงดูอะไรกันเลย คู่ที่1นะครับสายโลหิตนะครับ สายโลหิตนะครับเลทเปิดสายโลหิต19สายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับนะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้งนะครับนะต่อยหมัดผิวเชิงชกดีนะครับ ล่าสุดต่อยไว้ชนะน็อกยก3ขุนนรงค์ไกรศิลปบ็อกซิ่งยิมมา นะครับนะ21 กุมภาพันธ์ที่ตลาดดีวันรัชดานะครับส่วนคู่ชกขุนนรงค์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งนะครับไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมเป็นมวยจังหวะฝีมือเหมือนกันฉลาดหลักเหลี่ยมดีเหมือนกันนะครับเข่าในอาวุธคล่องรวดเร็วนะครับคู่นี้นี่ก็ถือว่าวันนี้ต่อยราชดำเนินนะครับต่อยกันที่ราชดำเนินหน้าเสือนะครับก็จะอยู่ที่มุมแดงนะครับอยู่ในเครือคนจัดนะครับนะไฟเตอร์มวยไทยของพี่มินครนะครับนะดันเล่นดันเชียร์คู่นี้ผมชอบหน้าเสือไปที่ สายโลหิตนะครับผมไฟเตอร์มวยไทยนะครับตัวแรกนะครับที่ฝากไว้นะครับทางช่องทาง YouTube ก็เป็นแนวทางให้สมาชิกทุกท่านแล้วก็อย่าลืมนะครับใครเข้ามาดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็คู่ที่ 4 เป็นคู่เอกแพรวพาว นะครับนะเพชรพาวฟ้า นะครับนะเป็นสีเสื้อใหม่เลยของแฟนเสียโบ๊ทเขาก็ซ้อมเพชรยินดีนี่แหละมวยสุรินทร์นะครับผมเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัด นะหมัดฟันศอกหัวจิตหัวใจเกินร้อยหนักแรงทุกลูกนะครับ ฟอร์มหลังก็ต่อยไว้นี่ก็ไปชนะนักชกต่างประเทศมาเลยมีมา เบซาวอริออนะครับวอริเออร์นะครับนะ11 กุมภาพันธ์ 66 ที่ราชดำเนินนะครับต่อยไว้ล่าสุดนะครับส่วนคู่ชกนะครับแอดเทวดาตอสุรัตน์นะครับมวยศรีสะเกษซ้อมอยู่ตอสุรัตน์จังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งโต้เชิงชกหลักเหลี่ยมดีพิ้วนะครับต่อยไว้ล่าสุดก็ชนะคะแนนขุนสยามมา ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยแหมไฟนั้นนี่ผมแหมมองดูว่าไอ้ขุนสยามยก4มันเป็นอะไรไม่ยอมเดินนะครับก็คู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่แพรวพราววันนี้นี่ใช้สีเสื้อของ เพชรพาวฟ้านะน้องพาวฟ้าของแฟนเสียโบ๊ทเป็นไฟแรกเลยน่าจะมีอะไรดีๆให้ได้สมาชิก ลุ้นกันนะครับก็2ตัวนะครับฝากไว้ให้สมาชิกด้วยขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ